บรรยากาศ ยกชิงนะครับ9 22นกราวปลายซ้ายครับ น้องมู่เจ้าเดิมหม้อมู่กับหม้อมู่เจ้าเดิมข้าวลาวสามดอกลาว คือโบตทั้งนะครับน้องไม่หลายๆคนนะครับนี่ครับเพื่อนก็มาจากคนโยเลยทีเดียว ดิ่งตรงมาเลยคนนี้คนที่น้อยว่าอ๋อนี่คนใส่ใต้ครับ มาดูเลยครับ แต่งนกแต่งนก นี่มาจากสวนป่า อาปาดครับผีมู อาจารย์ก็มาวันนี้ เอกน้องเป็ด ราชานกกูก็มานะครับวันนี้ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง ไปดูกล้องใกล้เบอร์หนึ่ง กันจริงเริ่มครับ กรรมการนายหนึ่งเลยกรรมการนายหนึ่งเลย กรรมการนายตรงเลยกรรมการนายตรงเลยครับตามมาเลยกรรมการ นายตามครับ ตรงมาตรงมา ตรงครับ ตัวต่อไปครับ ที่ครับ ต้องกดครับ กรรมการนายตรงเลยครับ10 โลของอาจารย์ครับ10 โลของอาจารย์10 โลนายตามครับของอาจารย์ ตัวต่อไปครับ ข้ามครับ ไม่มีดอกที่ ตัวต่อไปครับ หนึ่งมาแล้วครับพ่ออาจารย์ ตรงเลยครับพ่ออาจารย์ ช่างครับ บอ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 บรอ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 บอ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 บ ตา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 บอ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 บ ตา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 เร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ยดอเอ้ย เมื่อดีกว่าตรวจรับเลย เย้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  เล็บกับเล็บ ของผมไม่ได้ตรงโลกอย่าจริง ตัวต่อไปครับ แล้ว เป็นกลุ่มครับ ตรงกลางตรงกลาง ตรงกับตรง เปียบกับเปียบ ไม่มาครับยังไม่มา เปียบปีเลยลองตายนี่ เปียบ มา รุงอย่าร่ำรุง ตัวตายกับตัวตายของคุณ ปรากฏ จบกับจบ สองดอกสามดอกของผมไม่รู้ติดไม้ได้สองดอก